ราคาปุ๋ยเคมีจะเป็นอย่างไรนะครับ จะถูกหรือจะแพงนะครับ ช่วงนี้เรามีคำตอบกัน สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับ WasanNoy Channel วันนี้ผมจะมาอัปเดตราคาปุ๋ยเคมีกันนะครับ จากที่ปีที่แล้วราคาแพงมากเลยวันนี้นะครับ และปีนี้ราคาจะเป็นอย่างไรจะถูกหรือจะแพงนะครับ ทางด้านกระทรวงพาณิชย์แจ้งข่าวดี เผยว่าปุ๋ยเคมีราคาลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ย้ำปริมาณพอเพียงต่อความต้องการของเกษตรกรแน่นอน กรมการค้าภายในแจ้งสถานการณ์ปุ๋ยเคมีพบว่าราคาปรับลดลงนะครับ ล่าสุดปุ๋ยยูเรีย สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ ราคาเฉลี่ยภาคกลางลดลงที่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ปุ๋ยแอมโมเนียซัลเฟต ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ ลดลงที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเปรียบเทียบกับราคาช่วงกลางปีที่ผ่านมามีแนวโน้มลดลงหลังสต็อกมีมากขึ้นนะครับ และราคาตลาดโลกเริ่มปรับลดลงเรื่อยๆ ด้านเกษตรกรช่วยยันอีกว่าหาซื้อได้ง่ายไม่มีปัญหาขาดแคลนนะครับ เมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร้อยตรีจักรายอดมณีรองอธิบดีกรมการค้าภายในเปิดเผยว่าภายหลังจากการลงพื้นที่สำรวจสถานการณ์ราคาและปริมาณปุ๋ยเคมี ณ สหกรณ์เกษตรคลองหลวงนะครับ อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ร่วมกับนายนิมิตคังคะจิตนะครับ พาณิชย์จังหวัดปทุมธานี พบว่าราคาจำหน่ายปุ๋ยเคมีลดลงอย่างต่อเนื่อง ก็หมายความว่าราคาปุ๋ยที่เราเคยซื้อแพงเมื่อปีที่แล้วนะครับ ตอนนี้กำลังจะทยอยลดลงเรื่อยๆนะครับ โดยเฉพาะปุ๋ยยูเรีย สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ ซึ่งเป็นแม่ปุ๋ยที่เกษตรกรใช้ผสมปุ๋ยหรือใช้เพาะปลูกพืชแทบทุกชนิดนะครับ ราคาเฉลี่ยภาคกลางลดลงที่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ และปุ๋ยแอมโมเนียซัลเฟต ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ ซึ่งใช้มากในการเพาะปลูกพวกปาล์ม ปาล์มน้ำมันนะครับ ราคาเฉลี่ยภาคกลางลดลงที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเปรียบเทียบกับเมื่อกลางปีที่แล้วนะครับ สำหรับราคาที่ปรับลดลงอย่างต่อเนื่องก็เนื่องจากว่ากระทรวงพาณิชย์ได้เร่งรัดให้ผู้ผลิต และผู้นำเข้าปุ๋ยเคมีนำเข้าปุ๋ยให้เพียงพอต่อความต้องการของเกษตรกรตั้งแต่ไตรมาสที่สองหรือปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีที่ผ่านมานั่นเอง รวมทั้งกับการเชื่อมโยงการนำเข้าปุ๋ยจากผู้ผลิตและส่งออกรายใหญ่ของโลกอย่างซาอุดิอาระเบีย ซึ่งนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้นำคณะเดินทางไปพบและหารือกับรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจและบริษัทผู้ส่งออกปุ๋ยรายใหญ่ของซาอุดิอาระเบียในปลายเดือนสิงหาคม สองพ พันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อปีที่ผ่านมา โดยฝ่ายซาอุดิอาระเบียรับว่าจะจัดสรรหาปุ๋ยให้แก่ไทยตามปริมาณที่ต้องการ และได้มีการตกลงซื้อขายและส่งมอบปุ๋ยกันแล้วในเวลาต่อมานั่นเองนะครับสต็อกปุ๋ยสิ้นเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีจำนวน หนึ่งจุดสามห้า ล้านตันเพิ่มจากปีที่แล้ว สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ประกอบกับปริมาณการจำหน่ายปุ๋ยของผู้ผลิตและผู้นำเข้าทุกรายรวมกันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลดลงประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้ปริมาณสต็อกปุ๋ยในประเทศ ณ สิ้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมามีมากถึง หนึ่งจุดสามห้า ล้านตันมากกว่าช่วงเดือนเดียวกันของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ทั้งนี้เมื่อปริมาณปุ๋ยมีมากตลาดก็มีการแข่งขันกันสูง ผู้ผลิตผู้นำเข้าต่างก็ปรับราคาปุ๋ยลดลงเพื่อระบายสต็อกที่มีอยู่ออกไปเชื่อได้ว่าเป็นประโยชน์ต่อเกษตรกรนั่นเองนะครับนอกจากนี้คาดว่าแนวโน้มราคาปุ๋ยจะลดลงอีกตามสถานการณ์ของราคาตลาดโลกที่ปรับลงอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าขณะนี้สหกรณ์หรือร้านค้าปุ๋ยทั่วไปมักจะไม่เก็บปุ๋ยไว้ในสต็อกมากนัก เนื่องจากราคามีแนวโน้มลดลงอย่างต่อเนื่อง แต่เมื่อเกษตรกรจะมาสั่งซื้อปุ๋ยที่สหกรณ์หรือร้านค้าทั่วไปก็สามารถสั่งซื้อปุ๋ยจากผู้ผลิตและผู้นำเข้าได้ปริมาณที่ต้องการแน่นอนนะครับผู้ผลิตและผู้นำเข้าพร้อมที่จะส่งมอบปุ๋ยโดยเร็วดังนั้นจึงไม่น่าเป็นห่วงในเรื่องของปัญหาการขาดแคลนปุ๋ย ทั้งนี้กรมการค้าภายในและสำนักงานพาณิชย์จังหวัดทั่วประเทศจะติดตามสถานการณ์ราคาและปริมาณปุ๋ยเคมีอย่างใกล้ชิดนะครับ หากเกษตรกรไม่ได้รับความเป็นธรรมทางด้านการค้า สามารถร้องเรียนได้ที่สายด่วนกรมการค้าภายใน หนึ่งห้าหกเก้า หรือสำนักงานพาณิชย์จังหวัดทั่วประเทศได้เลยนะครับ มาดูราคาจำหน่ายปุ๋ยหน้าร้านในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ว่าจะราคาประมาณเท่าไหร่นะครับ นี่คือตัวอย่างเท่านั้นนะครับ อย่างเช่น สี่หกศูนย์ศูนย์ นะครับ ตากระต่ายราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สี่หกศูนย์ศูนย์ ม้าบินนะครับ ราคาจำหน่าย หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับ สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ ตากระต่ายจำหน่ายที่ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาท สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ หัววัว ราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาทเท่ากันนะครับ แล้วก็ สิบห้า สิบห้า ตากระต่ายจำหน่ายที่ราคา หนึ่งพันสามร้อย บาท สิบห้า สิบห้า ของหัววัว ราคาจำหน่ายที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทเช่นกันนะครับ แล้วก็ สิบหก แปดแปด ตากระต่ายจำหน่ายที่ราคา หนึ่งพัน บาท สิบหก แปดแปด ของหัววัว ราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งพันสิบ บาท สิบหก แปดแปด พลังสองนะครับ จำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งพันยี่สิบ บาท แล้วก็ สิบหก สิบสอง แปด หัววัว จำหน่ายอยู่ที่ หนึ่ง พันหนึ่งร้อยหกสิบห้า บาท ราคานี้ก็เป็นราคาของวันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ของร้านค้าปลีกนะครับ ตอนนี้ราคาปุ๋ยทั่วโลกและในประเทศไทยก็เพียงพอต่อความต้องการแน่นอนนะครับ แต่ราคาเขาก็จะสูงขึ้นนะ ก็สามารถปรับตัวนะครับ เคยใช้ ยี่สิบ ลูก สามสิบ ลูกก็ลดลงได้ ก็ใช้อย่างอื่นทดแทนได้นะครับ อย่างเช่นปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้วัวของเรานี่แหละ สามารถใช้ได้เลยนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจกับผม WasanNoy ด้วยนะครับ วันนี้ WasanNoy นิวขอลาไปก่อน สวัสดีครับ